เตปั๊ม แผงทั้งหมด10แผงนะครับ10แผงแล้วก็ใช้ปั๊มมิซูเป็น2รุ่น2แรงนะครับ2แรง3เฟสนะครับเป็นรุ่น3เฟส นะครับน้ำ มาดูนะ นี่ตอนนี้ ฟ้ามัวมากครับ ไม่มีแดด ดูน้ำนะครับ ดูน้ำที่ได้ เป็นท่อ2นิ้วเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนที่อัดสปริงเกอร์กันนะครับ ตอนนี้ แผงเนี่ยเราตั้ง ก็เรียกว่า องศานะครับ15ถึง30นะครับ15องศาแล้วก็หันไปทางทิศใต้ใต้เหนือนะครับ พื้นที่นี้ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับโอเค เนี่ยครับตอนนี้ ฟ้ามัวนะครับก็คือฝนทำท่าจะตกด้วย ไต่เอิร์ธอยู่ได้ที่ประมาณ30นะครับ ดูแนะนำเลยนะครับใครที่เอาไปอัดสปริงเกอร์หรือว่าเอาไปดูดน้ำชักน้ำเข้าลงบ่ออะไรเงี้ยครับสูบจากบ่อนี้ไปยังอีกสระหนึ่งขึ้นเขา ลงห้วยอย่างเงี้ย ใช้ตัวนี้ครับตัวมิซูตัวนี้ดีมาก เห็นไหมครับดูน้ำออกครับ น้ำออกนี่คือเป็นท่อนะครับ แรงอัดนี่ไม่ต้องถามถึงแล้วเพราะว่าปั๊มมิซูเนี่ยแรงอัดมันเยอะ เยอะแล้วนะ ดูน้ำ ประมาณนี้ครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นรองรับไว้สำหรับ submerse นะครับหรือว่าดูสูบจากบ่อบาดาลเพื่อมาเก็บลงในสระน้ำแล้วก็อัดตีสปริงเกอร์ในสวนทุเรียน ได้เลยนะครับประมาณนี้ ทีมงานกำลังต่อเข้าระบบเชื่อม เดิมทีเจ้าของใช้ตัว ของตัวนี้อยู่นะครับ เป็นปั๊มเครื่อง นะครับเป็นปั๊มเครื่องอยู่ แต่ตอนนี้ก็คือใช้ระบบโซลาร์เซลล์แล้ว นะครับ ใช้อัดสปริงเกอร์กับสวนทุเรียนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้ได้ประมาณกี่หัว ตีสปริงเกอร์อัดสปริงเกอร์นะครับ ดูขนาดไม่มีแดดนะ earth ยังไต่ดีมากๆนะครับ ใช้แผงไปดูสเปคแผงก่อนนะครับ สเปคแผงเนี่ยเป็นรุ่น340วัตต์นะครับแล้วก็กระแสอยู่ที่ประมาณ8แอมป์ 8-9 แอมป์นะครับ ใช้ของตัวนี้เนี่ยโอเค เสียงปั๊มเนี่ยทำงานเงียบนะครับเป็นรุ่น3เฟสเนี่ยทำงาน ของมิซู กินกระแสน้อยได้ ดูน้ำ นี่ประมาณนี้นะครับ